รถคันนี้ดึงดูดคนบ่ ว้าดพุ่นน่ะ สิแบกไปไสหาไปไสน้ออันนี้น้อ
ป้าเข้าบ้านแล้ว
กินทะเลกุ้ง
เอาไม่แห่เอาไม่แห่มามามาแห่ แห่
พอใจไป
เอาแห่แห่ แห่สามรอบ
ลงน้ำสางแต่มาหอด หากันจะขึ้น
น้ำมักน้ำเนาะ
ปลาบึกครับปลาบึกบึกไงบึกไง
บึกใจครับบึกใจ
ไปเจ็บปลาเสื้อ
กับนี่
บานแรกก็บาน
สิบไปลง สิบขึ้นสิบลงเขาว่า
บานแรก
เก็บเก็บมันยังสั่งเปลี่ยนเสื้อสาม
เราสั่งมาแม่มองได้เสียกันไหม
กิโลมา
ที่ละ ผู้ที่ได้กับพันแม่นเงาะป้านี่ล่ะติ
สิมาแลกรถจะหน้าครับ
เงาะป้าเป็นผู้แบกไอ้
รถจะได้อยู่เสร็จหรอจะลงเหรอไหม
รจนากันผู้แล้วอยู่วัดรจนาอยู่วัดผู้แล้ว รจนาอยู่วัดรจนาอยู่วัด
ไปแห่มันอ้อมสามรอบแต่นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จีแห่แรกแรกก็จีแห่เอาไปร้านค้าก่อน เอาไปร้านค้าก่อน
มีแต่สั่งอยู่นี่ผู้ใดนี่
ผู้ใดมีแต่สั่ง
อันนี้พวกเขาเจ้าซี่
แสดงว่ามีได้เสียกันเกิด
ร้านค้าเด้ครับแต่สั่งร้านค้าเด้
ผู้หนึ่งเล่นว่า
เอาเจ้าของปลา
ผู้หนึ่งเล่นว่าแปดผู้หนึ่งเล่นว่าสิบว่าสองตัว
สองตัวนะ
ผู้หนึ่งว่าแปดผู้หนึ่งว่าสิบนะ เอามาคิดโดนเดี๋ยวนี้
ผมว่าผมว่าสิบลงครับ
มันง่ายโฟร์สิบลงไงเขาตัดบทเลยไหมแปดเข้าเครื่องไม่พอไป
ผมผู้ใดผู้ใดเอาผู้ใดเอาผม
การมาหอด
เอาแม่
ผู้ใดเอาผม
พี่ตัว
พอคันบอกราคามันเป็นแต่บ้างอ่ะมัน
ไปหอดต้นน้ำนี่หอดได้ทั้งหอดคลิป เห็นปลามันน้ำปลา ได้หลายนิ้วนี่หลายนิ้วมัน
เจ้าเนี่ย
ปลานี่
แปดเครื่องกับเก้าเนี่ยมันใกล้เคียงกันแปดกับเก้าเลยนะแปดกับเก้ามันใกล้กันเกินเนี่ย แปดเก้าเนี่ย
เออ
มันมันสิลื่นกันพวกกี่ขีดอ่ะ เดี๋ยวเนี่ย
เดี๋ยวไปจุ่มมันหอยคัน หอยคันหลายก็ยังผมประมาณ
เนี่ยไปสงสัยตัวขึ้นที่หลังเนี่ยมันจะซีไปอยู่เนี่ยเนี่ย ตัวที่หลังมันจะซีไป
ปลานิ่นปลาขาวติ
สี่ขึ้นก็สาม สามจุดห้าก็สี่จุดห้าปลาสองตัวน่ะ
โอ้ยมันผมขอปล่อยผมบาปเนี่ย
ผู้เดียวสองตัวเนาะ
หนังแห้งขึ้นแล้ว
ตีหัวก็ได้เกียงเอิญ มันมาหน่อย
โอ้ย
มันหน่อยได้ครับอยู่นี่
ไอ้อ่างมีมีกะละมังกะละมัง
ย่ากินมันบักหลายเนาะมีตัวใหญ่พาโตกิน
เปิดน้ำ
กินกันแต่ว่าจากตัว
แต่อยากกินหน่อยมันเลี้ยงขั้วเลยขั้วสาวหน่อยเลยขั้วหนึ่งคาบหนึ่ง
แล้วย่างกินกับพ่แห้งเนาะ
อิ่มไปพากันอิ่มไปบัดนี้
อิ่มแล้วอิ่มแล้วเอาไป
ไปไปฮอดไหนเลย
อิ่มแล้วก็กินอีกหรอกมื้อนี้เอาไปทิ่ม
เออ
ไปฮอดไหม
อิ่มแล้วไปทีมติ
น้องไหวเพิ่นว่าผมผมปลาปกตัวเรียกขึ้นมาปุ๊บผมไม่ไหวปุ๊บ
เนาะ
วานบาทแรกตัวแรก
เรียนเลยเนาะ
วันนี้พอแรกตัวแรกปุ๊บวันนี้เขาจับปุ๊บเขาไม่ตัวสองคู่กันผมก็กลับเลยขึ้นมา
ได้คู่กัน
มันหนองใหญ่ไว้หนอง
หนองเงี้ย
ประมาณ
สองไร
สองไร
กว้างกว้าง
มันสองสาร่วมกันมันจกร่วมกันเลย
สามีกุ้ง
วันนี้เพิ่นว่า
นี่แล้วโทรหาเจ้าน่ะ
ผมกลับกลับท่านว่าอย่าผมจะ
สาเจกุ้งเฮือสาพี่น้องเพิ่น
สาเพิ่นนี่แหละ
อืม
สาคนเลี้ยงนะครับ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นนี่บอกเพิ่นบอกเขาไปเอา
เพิ่นสิลงปลาเก้าออกคือเพิ่นสิปล่อยปลาไม่คือเทียหน้าแล้วนะ
หนาหน้า
คือหน้าหน้าเพิ่นจะเอาปลาไม่มาลง
เพิ่นก็เลยเอาปลาเก้าออก
อืมแล้วเจ้าบ่อันลงติเจ้าบ่ลงป่าบ่
เพิ่นก็ไปกิน
เอื้อนมันไปจะไปซ้ำอยู่นี่
ตัวนี้
มันอยู่ที่หมดเลย
ตัวนี้ตัวแรก
ในตัวแรก
ตัวนี้ตัวที่สองนี่ ตัวก้อนขึ้นเลยนี่บางกูถ่ายเลย
สิเฮ็ดจังได๋กินบัดนี้
ไม่
แล้วมาต้มกันลวกจิ้ม
ก็สินั่งเบิ่งอยู่นี่แต่เพราะว่าอิ่มแล้วว่าติ
ลวกจิ้ม
ปลานี่มิแต่มิแต่หมกหม้อเสียบ
หมูหมูเสียบ
เอาไปคั่วคุณ
เออ
อันนั้นแรกเอาไปร้านค้าก่อน
อันนี้แม่งแม่งแม่งหมู
มันมีแพ้กันอยู่ร้านค้าอยู่
ได้ไหมเนี่ยได้กันไป แปดคืนนี่
เดี๋ยวกันเรื่องเดี๋ยวกันเรื่องเมากันเลยเด้อ
แปดคืนก็แปดแล้ว
ตัวนี้หา
เอานี่กันเอานี่
ไป
น้ำไม่เสียในกองน้ำเอา
หาไป
ต้มเสียถิ่มไปสิ
แม่นครับ
มันข้าวเนาะ
แม่นครับ
มีอย่างเดียวคือหมกหม้อ
ตัวหมกไปหมกไอ้เบ็ดตัวหมกยัง
แม่น
กินคนเดียวเสียบ
มกใบตองมกหม้อ
ก็บอกมันว่าตัวแรกผมว่าผมว่าตัวแรกน่ะ ผมว่าตัวแรกไปไปมก
ปลาพวกนี้ มันบ่หยาบแต่มันข้าว นี่ยังไงคือหมกหมอ
เฮ็ดโลดหลายๆที่ข้าวอีดอกข้าวเดียว
เป็นเป็นแว่นแล้ว
หลายๆคน
เอาหอมลงหลายๆเนี่ยโอ้แซ่บ
เนียนครับหมก
จำเอาป่ะเนี่ย
หั่นบ้างบ้างเลยหมก
ห้ามคุย
หั่นบ้างหมก
มันมันทั้งมันมัน
มันมัน
อืมเฮ็ดโลด
อากาศดีเยอะนาเพิ่นครับ
นี่ตรงหน้าสิ
ไก่อย่างนี้นะกี่รู้เดี๋ยวเอาไปครับเดี๋ยวกว่ามัน
เป็นตรงหน้าสิ
ไม่รับตรงนั้นแล้วคนนี้ทางตรงนั้นเพิ่นก็เฮ็ดเฮ็ดของใหม่
พ่อแม่เรายังยังอยู่ติเจ๊กุ้ง
บ่รู้มีแล้วผู้ใดแล้ว ผมบัดนี้จะเปลี่ยนไปเป็นป่าหรือเป็นนาเพิ่นก็มาแบ่งป่าไปกันเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ป่าได้ไอ้ป่าไอ้ ป่าอีสกเพิ่นจะไปลาบซั่นมาป่าเพิ่นบอกซั่นว่า
ไปลาบไปก้อยเนาะ
เด็กน้อยสำหรับมันก็ย่างกินว่าซั่น
อืม
มีตัวนี้ปลานิน ปลานินปลาสิปลาปลามอนมีตัวนี้
อืม
เพิ่นบอกเอาขึ้นเนี้ยนั่น
ปลาเค็ง
ครับเพิ่นเดียวลงเพิ่นเพิ่นไว้ลงไอ้ลงป่าไหม
เออ
มันทางน้ำลึกที่ครับ
น้ำเลิกว่าติมันสาใหญ่ติเออ สาหน่วยใหญ่
เมื่อว่าตั้งเมื่อกี้เราคนน้อยไปซั่นเนาะ
เออ
มาตั้งก็ตั้งก็คือนี่รถซะน่ะ
ตั้งเดี๋ยวนี้รถสั่น
ตั้งรถ
เบิ่งดูพี่อยู่เลย
เออ
เพิ่นลงป่าว่านตัวสั่นผมมาอยู่ขอว่านมัน
เจ้าไปหมดแล้ววะจี เอามาอยู่แทนพยาบาลเลย ยังไม่ได้ยับอีก นี่ไม่เจอมันอยู่นี่พอมันจะทีนี้ไปยังไกลมู่เธอเลย
นี่ก็ออกไปดีไหม เจ้าบ่ บ่ไกลเนี่ยอยู่กับอยู่กัน ตรงนี้มันดำๆนี่เนี่ยก็อยู่ตรงนี้
เจ้าอยู่ใต้ท้องนี่ว่า
พันพันมาอยู่สิผมอยากกางเต็นท์เนี่ยผมบ่อยากมัดมา
เออกับกลางเตียงกับการยุดผ่านแล้วจะอยู่มากลางนี่แม่เจ้ารถเหยียบนี่ไหม เอา
แล้วสิไปปิดวิเวกอยู่ <laughs> เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง